ก็คือตัวงานที่ curator เลือกมาที่แสดงในนิทรรศการครั้งนี้ค่ะมันมีอยู่3ชิ้นงานแต่ว่า เหมือน curator เขา เลือกจากปีพ.ศ.ที่ต่างกันนะคะก็ ชิ้นแรกมาจาก ปี 2006 แล้วก็ 2007 แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นปี 2010 เหมือนกับเขาพยายามจะเล่าเรื่องว่าเห็นความต่อเนื่องของตัวงานผ่านกระบวนการคิดของเราที่มันเชื่อมโยง เรื่องราวที่มาจากครอบครัวเราเองเล่าเรื่องความผูกพันระหว่างครอบครัวความรักระหว่างครอบครัวโดยที่ มันจะมีวิธีการเล่าโดยใช้ ของใช้ในบ้านนะคะเป็นตัวจินตนาการแล้วก็สร้าง art form ในงานขึ้นนะคะ แล้วก็มีเส้นผมเป็น วัสดุหลักๆในงานค่ะ ถ้าเป็นชิ้นแรกที่ชื่อเวลอะค่ะมันเป็นชิ้นที่ ทดลอง ใช้เส้นผมของตัวเองมาทำเป็นงานศิลปะโดยที่ยังไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วเราจะได้อะไรจากการถักผมขึ้นมานะคะก็คือแบบ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นชิ้นแรกๆของการทำงานด้วยเส้นผมเลยฉะนั้นในตอนนั้นก็ ไม่ได้คิดในเชิงคอนเซปต์แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเอาผมมาถักโครเชต์แล้วถักให้มันเป็นผืนผ้าออกมาค่ะเหมือนเป็นผืนผ้าอะไม่ใช่เป็นผืนผ้าแต่เหมือนว่ามันเป็นผืนผ้าออกมาแต่พอมันได้ออกมาเป็นผืนแล้วคราวนี้ณตอนนั้นก็เลย คิดต่อไปอีกว่าไอการที่เราจะเอาชิ้นงานออกมาแล้วทำให้มันตั้งได้เนี่ยเราจะตั้งมันด้วยวิธีไหนนะคะตอนนั้นน่ะก็เลยจับมันวางเฉยๆเลยดูซิแล้วก็ถ่ายรูปบันทึกไว้ปรากฏว่ามันก็เป็น เหมือนโครงสร้างอะไรบางอย่างในงานที่ มันน่าสนใจอะค่ะ มันดูแล้วมันเป็น free form อะมากเลยแล้วก็เลยชอบตรงเนี้ยแล้วก็เลยหยุดมันไว้แค่ art form ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะมีการทดลองอีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา จากชิ้นงานที่ชื่อว่าเวลก็คือว่า เอา ชิ้นงานนั้นนะกลับไปลองสวมที่ศีรษะดูมันเหมือนกับ ผมที่มันเคยร่วงออกจากหัวเราไปปั๊บเสร็จแล้วเราก็ ทำชิ้นงานออกมาแล้วกลับเหมือนกับเอามันไป setting ที่เดิมที่มันเคยร่วงออกมาก็เลยเหมือนกับในงานชิ้นเดียวอะค่ะมันก็จะ ได้ความคิดแยกออกมาเป็น2ประเด็นนะคะหรือเป็นทดลองอะค่ะ2อย่างออกมาค่ะ ส่วนชิ้นที่เป็นแว่นของแม่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นชิ้นแรกๆที่ ใช้ทดลองใช้ object ที่มันมีอยู่แล้วในบ้านนะคะเอามาเล่าเรื่องที่มันเชื่อมโยงกับบุคคลในครอบครัวของเราเองนะคะก็เหมือนกับ เจอแว่นของแม่ที่เลนส์ข้างหนึ่งมันหลุดหายไปนะคะแล้วเราก็ ถักเส้นผมมาเพื่อคล้ายๆกับเป็นการซ่อมแว่นของแม่ให้มัน ดูเป็นแว่นที่สมบูรณ์นะคะแต่ว่าก็จะเห็นเป็นลักษณะของโครเชต์คล้ายๆกับใยแมงมุมนะคะ ชิ้นนี้ที่เห็นอยู่ค่ะก็คือจะเริ่มเป็นช่วงเวลาที่เราสนใจในความเป็นวัตถุนะคะที่มันอยู่ในบ้านก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่แบบทำเกี่ยวกับไม้แขวนเสื้อนะคะคือชอบเชฟของไม้แขวนเสื้อค่ะแล้วก็เอา object ที่มันมีอยู่แล้วในบ้านเป็นหลอดไฟอะค่ะ มาสร้างเป็น art form ที่มันเล่าถึงความเป็นครอบครัวหรือว่าความผูกพันระหว่างเรา กับครอบครัวค่ะอย่างตัวเนี้ยก็คือจะแบบถักเส้นผมแล้วก็โยง object ทั้งสองอันลงมานะคะแล้วก็ ถ่วงมันไว้ด้วยตัวของหินกับเปลือกหอยอะค่ะเราให้ รูปร่างที่มันได้ art form ที่มันได้ในงานมันดูคล้ายๆกับเป็นอวัยวะภายในของผู้หญิงอะค่ะ